สวัสดีครับสวัสดีคร
สวัสดีครับพี่อ้นสวัสดีคัรับ
บน้องหน่องน้องพัดคุณแม่สวัสดีค่ะน้องบอัย
สวัสดีคร บสวัสดีครับสวัสดีฮะ
น้องใหม่น้อง Wanmai
สวัสดีค่ะยัง
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะ
โอเค
ขวัญใจเลยเนาะ วันนี้เขาตื่นกี่โมงวันเนี้ย
ตื่น6 โมงครับ Wanmai ตื่นกี่โมงคะเมื่อเช้า
ค่ะ
กี่โมงนะคะ
2 โมงค่ะ
2 โมงเหรอคะ
สอง สามโมงนะคะตื่นประมาณนี้ <laughs> ถามครอบครัวนี้นิดนึงลูกชาย 3 คนเลยคุณแม่มีวิธีดูแลเอาใจใส่ยังไงคะยากไหมคะ
ครับผม
อ๋อก็ให้เขาโตกันเอง
ตอนเด็กๆก็คือให้โตกันเอง
เขาเล่นกันจนเราไม่ต้องเลี้ยงเลยอ่ะ
ใช่ไหมเขาเล่นกันเองได้ใช่ไหมคะจนมามีน้อง
ใช่
Wanmai ยากไหมคะหรือว่าพี่ๆทั้ง3 คนก็ลุมน้องคุณแม่ด้วย
ค่ะก็ ก่อนมี Wanmai อ่ะ
จ้ะ
ก็มีน้องหมา7 ตัว
โอ้โหแม่
คนนี้ก็มาเป็นคนที่8
ครับตอนแรกพอเลี้ยงลูก3
ก็เพลิน
คนนี้แล้วก็เบื่อก็เลยไปเลี้ยงหมาแทน
เบื่อเนาะ
ครับผม
ต้องอย่างนั้นด้วยเบื่อแล้วพักก็ไปเลี้ยงหมา 7 ตัว
ครับผมพอเลี้ยงหมาเบื่อแล้วก็เลยมาเลี้ยง Wanmai แทน
หมา7 ตัวชื่ออะไรบ้างน้องบอย
อ๋อ Wanmai
ห
ให้ Wanmai บอก
มาที่บ้านชื่ออะไรมั้งคะ
พี่พะโล้ค่ะ
ฮัลโหลใครอีกคะ
ฮัลโหล
พี่ดามค่ะ
ฮะ
พี่ดาม
ดาม
อีดำอีดำ
บอยจะมีดำไม่ได้นะ <laughs> มีจริงป่ะอีดำเนี่ยอ๋ออีดำ
มีใครอีกคะ
พี่พึ่ง
พี่มืด
มีพี่มืด
อ๋อมืด <laughs> ชื่อพี่พึ่ง
ชี้ค่ะ
ใครอีก
กะทิ กระทะ
ไม่ใช่
ใครอีกลูกใคร
กะทิ
บ่าย
อ๋อมีกระต่าย
กระต่ายหมาชื่อกระต่ายตกลงจะเป็นหมาหรือจะเป็นกระต่าย
ครับ ครับผม อันนี้แม่ตั้งนะตอนมาใหม่ๆมันเหมือนกระต่าย
เหมือนกระต่าย
อ๋อ
ครับผม
ก็เลยทั้งหมดสมาชิกในครอบครัวมีเป็น10เกิน10เนาะ
ครับผม
แล้วใครเป็นหลักของครอบครัวดูแลกันคุณแม่เป็นหัวหน้า
ก็แม่ครับแม่เป็นหลักครับผม
ค่ะ
แล้วเรา 3-4 คนเนี่ยดูแลคุณแม่ยังไงบ้าง
ก็ ปล่อยให้แม่ดูแลตัวเองนะครับ
แม่ทำยังไงกับเราแม่ก็จะได้สิ่งนั้น
ถูกต้อง ผู้เล่นเราก็ดูเรียกว่าเราที่บ้านเราใช้เน้นหลักประคับประคองเรื่องของจิตใจกันมากกว่านะครับคือหมายถึงว่า
จ้ะ
มันอยู่กันเป็นเหมือนเพื่อนๆ
เรื่อง ใช่เรื่องของการดูแลหมายถึงว่าในชีวิตส่วนตัว เรื่องของสุขภาพเราก็ดูแลกันอยู่แล้วหมายถึงว่าเป็นห่วงเป็นใยกันอะไรอย่างนี้นะฮะแบบว่าไปกันเช็คสุขภาพกันบ่อยๆหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหลักๆแล้วก็คงจะเป็นเรื่องของการดูแลจิตใจที่ผมบอกนะครับความเป็นห่วงเป็นใยสำคัญที่สุดอะไรอย่างเงี้ยอย่างแบบว่าทุกวันนี้ลูกๆก็โตกันแล้วแล้วก็แม่เขาก็ค่อนข้างจะปล่อยให้ไปทำงานนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าความเป็นห่วงเป็นใยก็ยังมาที่หนึ่ง
โอ้ดูแลกันยังไง จ้ะ
คือยังโทรหาว่าทำอะไร
พูดคุย
เลิกงานหรือยังกลับบ้านหรือยังอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีไลน์กรุ๊ปไหมไลน์กรุ๊ปในครอบครัว
มีไลน์กรุ๊ปมีครับผมใช่
เหรอ ไลน์กรุ๊ปกรุ๊ปชื่ออะไรอ่ะยุ่งกับเขามา
กรุ๊ปชื่อ
ชื่ออะไรแม่
ร้านอาหารตามสั่ง
แม่
มีสองกรุ๊ปครับผมมีกรุ๊ปชื่อ
เอามีสองกรุ๊ป
กรุ๊ปสามหนุ่ม
สามหนุ่มสามมุม
สามหนุ่มสามมุม
กับกรุ๊ปร้านอาหารตามสั่ง
กรุ๊ปอาหารตามสั่งครับผม
แล้วกรุ๊ปที่มีหมา7 ตัวก็มีนะ
ไม่มี
<laughs> น้องหน่องบ้างน
ครับผ้ม
องหน่องดูแลครอบครัวยังไงบ้างครับ
ก็คือจะให้เวลาเป็นส่วนใหญ่ก็คือถ้าเกิด ว่างจากการทำงาน
อืม
ครับ
ทุกครั้งที่ว่างเนี่ย
หน่องก็จะหาเวลาให้ตัวเองเยอะ
เออหน่องก็จะชาร์จแบตโทรศัพท์บ้างอะไรบ้าง
ครับผม
อ๋อก็จะหาเวลาให้กับครอบครัว
ใช่ก็คือ ถ้าเกิดว่างอย่างถ้าเกิดเลิกเร็วเงี้ย
ลงมายืนไหม
ผมก็จะชวนแม่ไปกินข้าวบ้างไปดูหนังบ้างซึ่ง
อ๋อทำกิจกรรมกันเนาะ
ไม่จริงไม่จริง
ไม่จริงไม่
เฮ้ยซึ่งน้อยมากครับผมซึ่งน้อยมาก
หน่องบางทีเราไม่ทำเราไม่ต้องพูดไงมาหน่องเข้าใจไหม
แม่กำลังจะพูดอยู่แล้วบอก
ว่า
นาน
ที่จะพาแม่ไปกินข้าวแม่นับครั้งได้เลยเนาะ
ไม่พอดีเมื่อกี้ผมเห็นเขาคุยกันอยู่ไง
ๆใช่ค่ะ
เออ
หาจังหวะที่เขาไม่ได้ฟัง
อย่างเช่นล่าสุดใช่ไหมผมชวน
เมาสิ
หน่องกับแม่ก็คือวันนั้นนัดแม่กับ Wanmai ไปซื้อของเล่นไปดูก็เลยชวนหน่องด้วยบอกเดี๋ยวไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยหน่องก็บอกว่าโอ๊ยไม่ได้อยู่บ้านนานแล้วเนี่ยขออยู่บ้านเถอะวันเนี้ย
จ้ะ เออ อ้าวน้องแกแล้วเมื่อกี้พูดอะไรออกมาแต่งเรื่อง
ไม่นั่นคือมันเป็นอารมณ์ที่ผมทำงานมา2 อาทิตย์เต็มๆแล้วไง
อ๋อก็เลยอยากจะ
ครับผม
ขอสักวันหนึ่งได้ไหม
พักบ้างเนาะ เออแต่วันแม่ไงวันแม่อาศัยวันแม่
ไม่ได้ด้วย
ลองเปลี่ยนเรื่องก็ได้นะเมื่อกี้
แม่คะ
นั่งอยู่ข้างล่างเขาบอกว่าเขาก็ชื่อมี
อ๋อ
nickname ทองเหมือนกันเขาบอก
อ๋อมี nickname ทอง
เขาอยาก
อ๋อใช่
เหมือนครอบครัวบุญทอง
พูด ใช่ใช่เขาอยากพูด
ชื่ออะไร
ครับผม
ชื่ออะไรทอง
ผมชื่อหน่องธนาทองครับตอนนี้
ธนาทอง
ครับผม
ครับผมของผมบอยปะทองครับผม
เออเลิศอ่ะ บอยปะทองแล้วพัดนะครับ
ปลาทอง
ปะทอง
ครับผม
Wanmai อ่ะ Wanmai ทองเอองงไปหมด Wanmai อะไรคะ พัดละจ๊ะพัด
ครับผม
ดูแลตัวเองดูแลครอบครัวยังไง
ครับที่จริงผมก็ดูแลทุกอย่างครับที่พวกเขาไม่สนใจกัน
อ้าวตายแต่ละคนเขาไม่ได้ไม่เหมือนไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันเลยอะเนาะ
ผมก็ดูแลตั้งแต่ซื้อนมซื้อแชมพูสบู่อะไรพวกเนี้ยครับแล้วก็เป็นคน
อ๋อเป็นเรื่องของพัด
เอาอย่างนี้ที่เมื่อกี้หนูคุยกับครอบครัวบุญทองนะ
ขับรถให้วันใหม่
จากเราไม่มีเลยเนาะ
อันนั้นเขาหญิงแม่หยาง
อ๋อนั่นหยินนี่หยาง
ขาวกับดำเลยใช่
ใช่ไหมแม่
ความจริงแล้ว
มีสาวๆเยอะมันอบอุ่นเนาะ
อืม
มีหนุ่มๆ
ถ้าย้อนกลับไปเนี่ย ยัดหนุ่มๆเข้าท้อง3 คนแล้วเป็นสาวๆออกมาแม่จะเลือกไหมแม่แต่อย่างนี้ดีกว่า
ไปตัดทิ้งเลยแล้วกัน
ขายไปแล้ว
บูดีงา
ไม่แต่คือความจริงที่บ้านก็จะมีการแบ่งหน้าที่ที่ต่างกันออกไปอย่างเช่นพัดก็จะรับผิดชอบเรื่องที่พัดบอกอย่างเช่นเรื่องแบบ
ขายไปแล้ว
ของใช้ในบ้านเหรอ
ของใช้ในบ้าน
คุณแบ่งอะไรไปครับคุณไม่เห็นแบ่งอะไรไปสักอย่าง
ผมซื้อเสื้อผ้าไงฮะซื้อเสื้อผ้า
ให้ใครให้ตัวเอง
ผมซื้อเสื้อผ้าคืออย่างซื้อเสื้อผ้าเอาเป็นว่าผมกับพัดก็ทำบ้างแต่ว่าหน่องเนี่ยไม่ทำเลย
อ๋อโอเค น้องยังไม่
เอาอย่างนี้ดีกว่าคือสัมภาษณ์กันเองเนี่ยก็ทุกคนก็เอาดีเข้าตัวเดี๋ยวโทรหาพี่พม่าที่บ้านดีกว่า เออไม่คิมไม่มีใครทาอะไรเลยค่ะน้องเอาเท้าเคียร์รีโมยอย่างเดียวเลยค่ะ เอาแต่วันนี้เนี่ยเป็นโอกาสที่ดีเรามาดูแลสุขภาพด้วยกันนะคะเป็นกิจกรรมจากกรุงไทยแอคซ่าเนี่ยนะคะพร้อมแล้วหรือยังที่จะแข่งขันกับทีมที่เข้ามาที่ได้คัดเลือกเข้ามา
พร้อมไหมคะวันนี้ Wanmai พร้อมไหมคะ
Wanmai พร้อมยังลูก
พร้อมค่ะ
ดังๆโอ้โหพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
อ๋อ
พร้อมแล้วอ้าว
เย่ด้วยลูก
โหม่ยเย่หน่อยเย่หน่อยเย่หน่อย
เย่หน่อยเย่ด้วยหนึ่งสองสาม
เย
เย้้แต่เกาไทยทอยด้วยนะถึงเวลาต้องนอนนิดนึงแล้วไงก่อนที่น้อง Wanmai จะล่วงผลอยไปนะคะขอเชิญครอบครัวบุญทองขึ้นมาบนเวทีเดี๋ยวเราพร้อมแล้วที่จะไปแข่งขันกันทางด้านนู้นนะคะ
เชิญเลยครับ
พร้อมทั้ง3 ทีม
เชิญเลยครับ
3ทีมที่ชนะเข้ามาด้วยนะคะนอกจากได้รับ voucher แล้วตอนนี้เดี๋ยวเราจะได้แข่งกับ2ครอบครัวนี้ด้วยทีม A8 B Boy 2 แล้วก็ C Cat Meow 3 ค่ะเชิญทางด้านหน้าค่ะ
อ่า
เป็น5ทีมนะคะ